ไม่น่ามีใครมาดูตอนนี้ สำหรับวันนี้ขอปิดแล้วนะคะ บ๊ายบาย เพลินไม่มีใครมาดูเลยอะ
มาดูกันเร็ว
นี่ไง
เนี่ยแจ้งเตือนแล้ว
สวัสดีจู้ โอ้ จะบ้า
นี่ขนตาหนูสวยไหมทุกคนดู
ไม่สวย
เด็กปั้นพี่ไข่
ไม่เอาละ ไม่เป็นละ เดี๋ยวนี้พูดเก่งเราไม่ต้องสอนอะไรแล้ว เนาะ
Up skill
up skill ดูอยู่ครับ ตกใจนึกว่าเพลินเอาเครื่องอะไรวะ พิมพ์อะไรอะ
เครื่องคุณแม่ไม่ใช่
คุณอ่านว่าอะไรอะ อ่านไม่ออก
ถูกแล้วเครื่องคุณแม่มาอะไร
อ๋อโอเค
คุณป้าหรือเปล่า
เฮ้ย
หยอก
ออกไป ทุกคน สวัสดี พ่อแม่พี่น้องทุกคน นี่คือน้องเพลิน เป็นใครก็ไม่รู้เหมือนกัน
ให้ทายว่าหนูชื่ออะไร
เป็นเด็กที่เก็บมาเลี้ยงแถวๆเนี้ยแบบเหมือนแบบมาอยู่แถวกองอะไรไม่รู้แถวหน้าหออะไรเก็บมาเลี้ยง
หนูให้พูดใหม่
อ๋อจริง
คือเมื่อกี้พี่ไข่เดินเข้ามาในห้องอยู่ดีก็งงงมากอยู่ดีก็เดินเข้ามาเจอหน้าหนูแล้วก็บอกว่าไม่มาละไปดีกว่า
ฉัน อ่ะ ไม่ฉันมีนัดกับรันมาจ้า แล้วคือแบบเปิดประตูมาแล้วเจอหน้าเพลินเลยอะคือแบบโอ้โห สุดยอดสุดยอดสุดยอด
คิดถึงกันเวอร์ โอ๊ยแต่ตาหนูสั้นอะ
หนูสายตาสั้นเท่าไหร่
ป้าไข่
ใครพิมพ์มาว่าป้าตบปากเดี๋ยวนี้ ตบปากตัวเองตามอายุ
พี่ไข่ระวังปากช้ำนะถ้างั้นอะ
ฮะ ฉันไม่ใช่เป็นคนพิมพ์
อ๋อ
จบเพื่อนอายุเท่าไหร่ตอนเนี้ย
คิดว่าหนูอยู่เท่าไหร่
35
บล็อก
ใช่ไหมพี่หลิงอายุ 35
หนูจะไลฟ์คนเดียวอันนี้ไลฟ์หนูทุกคน หนูคือ kaiwancgm ค่ะ
เออ อนาคตรองกัปตันนะเนี่ย
เออ
เออทรงดูแบบได้อะ
หนีดีกว่าถ้าเป็นคนนี้อะ
เออ
หนีหนี
ไหนลองกัปตันว่าไงบ้างคะ stage ทีมซีเป็นไงบ้างคะตอนนี้
ก็ฝากติดตาม stage ทีมซีด้วยนะคะพวกเราก็ตั้งใจซ้อมกันมากๆ
ชื่อ
stage
ชื่อ stage อะไร
Reset ค่ะ
มีเพลงอะไรบ้าง
มีเพลง Reset
ในทุกคนดูรู้ไว้เลยนะคะ ถ้าเกิดน้องเพร์ลยังไม่ค่อยได้ขึ้น stage ทีมซีก็ประมาณนี้นะคะ เขาบอกเอง
ฝากข่าวไปถึงพี่ลีนาดีกว่า
ฉันเป็น
เอาไปกัปตันเหรอ
รองกัปตันทีมซี
แล้วใครเป็นกัปตันอะ
จะบ้า
ใครคือกัปตัน
พี่ฟอ
ก็ใช่ไง
พี่บอ
เอ้าพี่โฟหนูไปอยู่ไหนมาลูก
หนูเอาแล้ว
เดี๋ยวก่อนพี่ฟอเป็น คือน้องเพิร์นอาจจะสติไม่ค่อยดีนิดนึงนะทุกคนคือมันเช้าเกินอะ หนู
ปกติก็อย่างนี้ค่ะ
พี่ฟอ
อ๋อ
เชื่อพี่
เข้าใจแล้วหนูเข้าใจแล้วหนูเข้าใจแล้ว ขอโทษขอโทษทุกคน
จะบ้าเนี่ยเดี๋ยวคนที่จะ
ขอโทษสังคม
โดนลบไลฟ์คือใครพี่ อ่ะแล้วตกลงเป็นยังไงบ้างคะรองกัปตันตอนนี้ทีมสีสนุกไหม
สนุกค่ะ
ซ้อมถึงไหนแล้ว
ซ้อม
อัปเดตให้แฟนคลับฟังหน่อยเร็ว
หนูก็ไม่รู้อ่ะซ้อมถึงไหนแล้ว
เอ้า หนูเป็นรองกัปตันไม่ใช่หรอ
โอ๊ยช่วยหนูด้วยทุกคนซ้อมถึงไหนแล้ว
เอาเขาจะไปรู้กับหนูไหมล่ะเอา
หนูไม่รู้
ทุกคนหนูจะบอกว่าคือแบบเพลง Reset อะก็คือรุ่นสามทุกคนอะเต้นได้เรายกเว้นเพลิน
ไม่ใช่แก้ข่าวหนูเต้นได้คนแรก
เหมือนจะรับท่าพร้อมกันนะคะหนู <laughs> มาเต้นได้คนแรกอะไร คือพี่หลิงหันหน้ามาแล้วก็มองหน้าแบบ
โดนลบไลฟ์ไม่ได้
ไม่ได้ตังค์นะ
ไม่ได้ตังค์ ไม่เป็นไรอันนี้แอคพี่ไข่ไม่ซีเรียส
ป้าอารมณ์อะไรไม่ได้
ไม่เขาแฟนคลับพูดเล่น
อ๋อ หนูไม่เสียอันนี้ไลฟ์พี่ไข่
นี่ไงเพิร์นก็โทรศัพท์พี่มาปาคุกกี้ให้พี่สิไป
ไม่มีคุกไม่มีตังค์ด้วย
โอ้โหไม่มีตังค์
ทุกเงินเดือนก็น้อยน้อยหนูอันนี้คือหนูโดนหักค่ะ
เฮ้ย
ยอกยอก
แฟนคลับพิมพ์มาว่าอะไรบ้าง ฮ่าฮ่าอะไรกันครับเนี่ยเพิร์นยึดตำแหน่งเลยเอาไปเลย ก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะทุกคนตามงานต่างๆเนี่ยใครแบบที่แบบเป็นการเป็นงานต้องไปพูดนั่นนู่นนี่เนี่ยก็จะเป็นน้องเพิร์นนะคะ
อ่ะทุก
มาแทนหนูนะวันนี้เพราะว่าตอนแรกพี่เคยยึดตำแหน่งพี่ฟอร์มาแล้วเลยรอบหนึ่ง งาน GE พี่พูดผิด
เออ
โคตรแย่ คือแบบนี่แบบไม่รู้ตัวเลยอะถ้าเกิดแบบไม่แล้วแบบตอนแรกก็พูดใช่ไหมแล้วคือแบบผ่านไปแล้วอะแล้วก็เหมือนแบบทุกคนก็แบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรากับตันเรากับตันแล้วก็เลยหันไปมองโอ้พี่ฟอร์หนูขอโทษ
อันนี้งานอะไร
คือไม่รู้ งาน General Election จ้ะพี่ได้ที่เท่าไหร่
โอเคหนูไม่ได้ตาม
งานล่าสุดพี่ได้เท่าไหร่งานล่าสุดพี่ได้เท่าไหร่
ใครที่เท่าไหร่คะทุกคน
ได้เท่าไหร่คือได้เงินเท่าไหร่
อุ้ย
ไม่ใช่
พี่ได้อันดับที่เท่าไหร่ลองทายมามี48อันดับอะ เชียร์
ที่อยู่ในคิสมีหนูรู้
อ่ะพี่อันดับที่เท่าไหร่
เซมตอนนั้นมีกี่คน16เหรอ
25มั้ง
นี่ไข่เหรอเท่าไหร่อะทุก
เอาเลยลอง เดามา
12 12แน่ๆเลยใช่ไหม
อ้าวขำอีก
ทุกคนน่ารักจัง12ใช่ปะ
ไม่ใช่ พี่ไม่ได้12เพลิน
ก็เขาพิมพ์มาว่า12อ่ะ
แล้วหนูเชื่อแฟนคลับอ่ะหนูคิดว่าแฟนคลับกับพี่ใครน่าเชื่อถือกว่ากัน
พี่ไข่บอกว่าทุกคนไม่น่าเชื่อถืออ่ะ
เออใช่
เอา ไม่12ถูกแล้ว
ไม่ใช่ นี่พี่เป็นเซมนะเนี่ยเชื่อพี่สิ
ก็12ไง
ก็พี่ไม่ได้อันดับ12
พี่ไข่อันดับที่เท่าไหร่ทุกคน 12
ไม่ใช่
ก็เป็นคำบอก12
อะถามนั้นมานั้นมานี่
พี่รานพี่ไข่หนังเท่าไหร่
อันดับไม่ได้อันดับ12ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
อ่ะมีเท่าไหร่
ก็ให้หนูทายไงก็หนูทายผิดไง แฟนคลับเขียนว่าอะไร
อ๋อ14 17อ่ะแล้ว17มันจะไปติดเซฟได้ไงอ่ะ 14โอ๊ยหนูไม่ทายละยากเกิน
เออ แล้วแต่
คิดว่าหนูจะได้อันดับเท่าไหร่ <laughs> จีวีนะ
หนึ่งไปเลย เอาที่หนึ่งไปเลย
นี่พี่ใครบอกแล้วหนูได้ที่หนึ่งอะทุกคนช่วยกันด้วย
หนึ่งแต่สุดท้ายอะ
<laughs> ไปอ้าว
ทุกคนไม่ต้องโหวตเพลินนะคะมันจะปวดหัวเอานะคะ
ไฟมันไม่มีมันไม่สวยเลยเนี่ย
นี่หนูก็เปิดเข้าหน้าตัวเองเลย
อันนี้พัง อันนี้
แล้วก็เอาแชะหน้าตัวเองทุกแบบนั้นแหละแบบนั้นแหละเออ
มันอุ้ยไม่สวย <laughs> ลองมา
คือพี่อยู่ตรงไหนพี่ก็สวยน้องเพลินน่ะดู
ไป หนูคนเดียวพอ
เอ้า ไลฟ์ใครเนี่ย ครับพี่ไข่ที่หนึ่งในใจนี่เห็นไหมทำท่ารุ่นสามหน่อยน้องเพลินทำพี่ไม่ทำ
รุ่นสามอยู่เต็มห้องเลยนะคะทำ รุ่นสาม
ไม่ทำ
ไม่คุยด้วยละ
ทำท่านี้ได้ไหม เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรอ่ะ เฮ้ยทำอะไรอ่ะเฮ้ยทำไมนิ้วสั้นอย่างอะคะเรา
แต่ดูดิ
มือยาวนะจ๊ะ ยาวกว่าน้องเพลินอะ
ไม่คุยด้วยละ
ทุกคนเพลินอะนะเวลาอยู่ในห้องซ้อมนะทุกคนอยากรู้ปะ
เรียบร้อย
เอามา20 บาทเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าน้องเพลินเป็นยังไง เดี๋ยวจะบอกให้ว่าน้องเพลินอะนะ
ยัง
ยัง เด็กมันร้ายเห็นไหมล่ะหนูบอกแล้ว น้องเพลินพากเสียงใครวะอะไรวะ ไข่หวานไม่ได้บูลลี่ค่ะไม่ได้บูลลี่ เอาไป30จบ
ดู
ทำไมไม่มีคนดูเหรอ
ถูก <laughs>
ก็เอาของตัวเองไปไลฟ์สิ
บอกแล้ว ก็บอกแล้วว่าเวลานี้เขาไม่ดูกันหรอกคนยังไม่ตื่นเลยด้วย31 โมงเนี่ย
300คนนี้ไม่ตื่นเนาะ
ตื่นทุกคนตื่นกันยัง
ตื่นแล้ว
ทุกคน
ให้60เลย อ่ะไหนเป็นยังไงบ้างความรู้สึกกับการได้เป็น center เพลง Generation Change
ดีใจมากเลยค่ะ
อะไรวะเนี่ยเต้นอยู่ดีก็ช็อต
โอ้ยหนูไม่ชอบพูดความรู้สึกอะเออทำไมสคริปต์อยากรู้ว่าทำไมสคริปต์ต้องพูดความรู้สึก
อ้าว
คนเขาอยากรู้นะ
ก็
คนเขาก็อยากรู้ว่าการที่หนูได้รับแบบหนูรู้สึกยังไงบ้าง
คือหนูพูดความรู้สึกไม่เก่งอะ
งั้นหนูก็ยืนตายไมค์ไปเลยหนูไม่ต้องพูดอะไรแล้ว
เออ
ยืนยิ้มไป ให้ไปเขาคิดเอาเองว่าในใจหนูคิดอะไรอยู่
ก็ <laughs> ไม่คือเห็นมันพูดทุกรอบเลยแบบพูดแบบทุกเวทีที่ขึ้นเลยเงี้ย
อ้าว มันก็ต้องพูดอ่ะหนูจะพูดอะไรอะคะหนูจะ
อ๋อ
เออ
ใบ้หวยเหรอลูก หรือหนูจะเอาอะไรอะ
<laughs>
โอ้จะบ้า แล้วสรุปรู้สึกยังไง
ก็ดีใจที่ได้เป็น
อ่ะแล้วไงต่อ
นั่นแหละประมาณนั้นแหละอะไร
เราจะทำให้เต็มที่ไหม
ทำให้เต็มที่มากๆทุกคนหนูสัญญาว่าจะทำออกมาให้ดีที่สุด
เออแล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างความตั้งใจตอนนี้เต็ม10ให้เท่าไหร่
ให้ล้านไปเลย
ให้ล้านไปเลยเออหนูเห็นเพลินเต้นแล้วทุกคนหนูไม่อยากจะพูด
เก่งอะดิ
อยากจะให้คอมเมนต์ไหมล่ะ
หยิบไว้ตรงนี้ดีกว่า
อ่ะ เห็นไหมล่ะ เนาะมันมากเนาะ
เราจะพัสดุ
โอ๊ยจะมารับสายพัสดุให้อีกจะบ้า ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหล
คอเซนเตอร์
แก๊งคอเซ็นเตอร์ แล้วบอกส่งพัสดุพัสดุกี่โมง
พัสดุ
ทุกคนเครียดเนาะ เครียดปะ หิวยังหิว พี่ไข่เหนื่อยไหมเลี้ยงน้องเพลินเหนื่อยมาก
หนูเลี้ยงง่ายที่สุดในรุ่น3ละ
โอ้ไม่ ได้ยินเสียงรุ่น3ไหมคะที่เป็น sound effect เข้ามาค่ะ เดินสายโปรโมท center ต้องตอบคำถามสื่อเยอะด้วยใช่
ใช่
หนูต้องไปฝึกพูดมาเยอะๆนะคะเข้าใจไหม
เดี๋ยวนี้จริงๆหนูพูดได้แต่ว่าหนูเก็บไว้พูดวันจริงไง
วันจริงคือวันไหนวันจริงก็ไม่พูด
พี่เห็นวันจริงหนูก็ไม่พูดสักงานนะคะหนู
ขอเวลา
เดี๋ยวพี่รอดูนะน้องเพร์ลไปเขียนสคริปต์มาไว้นะ วันนั้นนะจำได้เลยไปไลฟ์ม่วนมอรุ่น3ครั้งแรกนางข้างพี่ ไข่หนูต้องตอบว่าอะไรหนูจะต้องตอบว่าอะไรพี่กระซิบ
ตั้งใจด้วย ตอนนั้นยังไม่ค่อยสนิทด้วยซ้ำ
โอ้โหแล้วตอนนี้สนิทเหรอ
ไม่สนิท
เออไม่สนิทออกไป
ทำไมอ่ะไม่อยากสนิทกับหนูเหรอ
เอออยากมากสุดๆอยากสนิทกับน้องเพร์ลมากเลยค่ะ รู้ไหมว่าตอนออดิชั่นน่ะพี่พูดกับคนอื่นว่าไงตอนเห็นหน้าเพร์ล
หนูน่ารัก
โอ้
ไม่อะไรอยากรู้อะ
เออหนูอยากรู้อ่ะ
อยากรู้ไหมว่า พูดว่ารุ่น3แต่ละคนเป็นยังไงบ้าง
อู้
อยากรู้ปะ
อ่ะอยากรู้อยากรู้
คือตอนของน้องเพร์ลน่ะนะทุกคนทำไมหน้ามันเป๊ะอะไรขนาดนั้นนะ
มันมีแฟดมีแฟด
คือตอนเห็นหน้าน้องเพร์ลนะหนูแบบโอ้โหเด็กคนนี้อย่างนี้เลย
จริงเหรอ
เด็กคนนี้ มาทำไมเอาไม่ใช่ เด็กคนนี้แบบ
ช็อตไปเอาไหม
มีออร่านะ
อืม
คือเข้ามายังไงก็แบบ ดีอ่ะ
ก็
อ่ะเห็นไหมล่ะ แต่
ทำไม
แบบตอนพี่เห็นเพร์ลพี่รู้สึกว่าเพร์ลแบบเป็นเด็กเรียบร้อยพูดไม่ค่อยเก่ง ดูสมาธิสั้น
จริงแล้วหนูก็จริงๆหนูก็เรียบร้อยนะ
ไม่แต่พี่รู้สึกว่าหนูสมาธิสั้น
ถ้าหนูอยู่นิ่งไม่เป็น รู้สึกว่าถ้าหนูอยู่นิ่งอ่ะเหมือนเคยรู้สึกแบบมันเหมือนมีอะไรอยู่ตรงหัวใจมันก็จะอึกๆปะ
อะไรวะ
คือมันเวลามันอยู่นิ่งๆอ่ะมันจะแบบมันต้องหาอะไรทำอ่ะมันต้องคุยกับคนอ่ะ
อ่า คือหนูเป็น extrovert
เออ
หรือเป็น introvert
เป็น introvert
อ่ะ
เป็น extrovert ก็ได้
อะไรมันอึกอึกอักอักอะไรก็ไม่รู้
คือหนูไม่ชอบอยู่คนเดียวอยู่คนเดียวไม่เป็นอ่ะ
คือพี่แบบบอกเลยว่าน้องเพร์ลนี่เข้ามานี่แบบ บอกเลย
อ่ะยังไง
ก็ดี ก็ดี เป็นเด็กที่ตั้งใจค่ะดักตั้งใจมาก เวลาเรียนเต้นเวลาอะไรอย่างเงี้ยจำท่าไม่ค่อยได้เท่าไหร่เอาไม่ใช่
อ่ะอันนี้ฟังไว้นะคะทุกคนตัดไปลงเยอะๆนะตรงเนี้ย
แต่พี่พูดว่าจำท่าไม่ได้เท่าไหร่นะ
จำท่าเก่งมาก
แข่งกันปะล่ะเอาไหม แข่งจำท่ากับพี่ปะทำไมอ่ะเอาจำท่าเก่งไม่ใช่หรอ
ก็กลัวชนะไง
น้ำตาจะไหลกลัวชนะ เดี๋ยวเราหาสักวันหนึ่งนะ แข่งเต้นเพลง CGM ปะล่ะใครเต้นเพลง CGM ได้เยอะกว่า
โอ้โหอันนี้ก็น่าจะโดนอยู่แล้วไหมโอ้โห
เอาเพลง BNK ไหม
ได้
เอาปะล่ะ
ได้
อ่ะ เต้นให้ถูกนะ
ได้ได้
อันไหนเต้นรีเวอร์ให้ดูหน่อย อ่ะไป ไป
เอาตรงไหนเอาตรงไหน
เอาตอนไหนก็ได้ จะเอาตรงไหนอ่ะ อ่ะเอาดิเอาดิเอาดิเอาตีขาก็ตีสิอ่ะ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 ทำไงอ่ะทำไง
มันต้องมีคาถาแบบ
ตึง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 ท่าหายไปไหนหนึ่งท่า เอาใหม่ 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 เอาใหม่ตึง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 อ่ะท่อนฮุก
ร้องไงนะ
ที่เห็นอยู่ตรง
ที่เห็นอยู่
จังหวะไม่ถูก เอาใหม่ ไม่ถูก
อะไรไม่รู้อย่างเงี้ยแล้วก็นะเงี้ย
เฮ้ยพรสวรรค์
สิ่งใหญ่
เอาเพลงอะไรอีกดี เฮ้ย ไม่เมงน้อยเมงน้อยเต้นไหมเต้นไหม
เอาไม่ใช่
อันนั้นโฮเตอีเมกน้อยน้อง เมกน้อย
แมงน้อยเต้นยังไงแมงน้อยร้องไง
โอ้โห
หนูไม่รู้จักชื่อเพลง
ทำยังไงต้องทำหน้าตาเช่นไร
เอาอันนี้มาได้เอาเก่าๆด้วยไหมเอาแบบไม่เกินซิง
เอาเก่าๆ
ไม่เกินซิงไม่เกินซิงเลยดีวะ
ไม่เกินซิงหนึ่งเนาะ
ไม่เกินซิงแปด
ไม่เกินซิงแปด
เพลงอะไรวะ
ซิงเกิลที่8ของ BNK48 ชื่ออะไร
นั่นแหละ เดี๋ยวนะไม่ซิง6 beginner ซิง 7 77
อืม อืม
ซิง8
อะไร
อ่ะจบที่ซิง7อ่ะไม่เกินซิง7 แล้วกัน
เอ้า เปลี่ยนง่ายเนาะ
ไม่เกิน ซิง7ไม่เกินซิง
อ่ะซิงเจ็ดเต้นยังไง ไปสู่
ไอ้สูดินนาแสน77ตรงที่มองไปร้องเพลงร้องกันเถอะไปให้เจอกันสุดไม่นี่
เฮ้ย เหมือนซ้อมมาจากบ้านนะทุกคนเหมือนซ้อมมาจากบ้าน
ใช่ก็บอกแล้ว จนถึงซิงเกิล7หนูเต้นได้ทุกเพลง
แล้วเพลง CGM
ซิงเกิล2
ฮะ
ไม่มันก็ซิงเกิล7กับซิงเกิล2มันใกล้ๆกันไงหนูก็เริ่ม
ไม่ใกล้ซิงเกิล7คือ G หลัง GE แรก CGM เหมือนยังจะยังไม่เกิด
เอาจริงเหรอ เกิดอะด้วยซ้ำ
เกิดตอนไหน
เกิดแล้ว
เกิดตอนไหน 70
ที่พี่ Kaiwan ผมสั้นๆอะ
อุ้ย ปิดไลฟ์แล้ว บ๊ายบายทุกคน
หน้าเปลี่ยนไหมหน้าเปลี่ยนไหมถึงตอนนั้นก็สวย
ก็สวยสวยเหมือนเดิม
สวย
เออ
เดี๋ยวพี่จะรอดู
สวยเหมือนเดิม
น้องเพิร์นอีก5 ปีนะคะทุกคน บ๊ายบาย